ไปที่สมุทรปราการอีกครั้งหนึ่งนะครับมีการทะเลาะกันระหว่างผัวกับเมีย ทะเลาะกันหนักเลยทีนี้พ่อก็เรียกว่าพ่อผัวเนี่ยไปช่วยลูกสะใภ้
ครับ
นะครับไม่ให้ทะเลาะกันแต่ว่าถูกลูกชายเนี่ยต่อยเขาที่ใบหน้า
อืม
ซัดเขาที่ใบหน้าพ่อเลยได้รับบาดเจ็บนะครับเอาดู เมื่อตอนตี 2ที่ผ่านมานี่เองเนี่ยตำรวจเมืองสมุทรปราการได้รับแจ้งเหตุบอกว่ามีการทะเลาะทำร้ายร่างกายกันและก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บด้วย จุดเกิดเหตุอยู่ที่บริเวณท้ายซอยทิพวรรณ 43 ตำบลบางเมืองใหม่นะครับในที่เกิดเหตุพบผู้บาดเจ็บ2คน คนแรกชื่อว่านายไพศิลป์อายุ 58 ปี เป็นพ่อของลูกและก็เป็นพ่อของผัวนี่แหละเนี่ยเป็นพ่อผัวนี่แหละมีบาดแผลแตกบริเวณหางคิ้วขวาเลือดไหลอาบแก้มเลยนี่นะครับใบหน้าเนี่ยปูดช้ำ
อืม
ขณะที่นางสาวเออายุ 34 ปีเนี่ยลูกสะใภ้ก็มีรอยฟกช้ำที่ใบหน้าเช่นเดียวกันส่วนผู้ก่อเหตุชื่อว่านายบีนามสมมุติเหมือนกันนะครับไม่ทราบอายุอยู่ในอาการเมาฮะหลังจากก่อเหตุไม่ได้หนีไปไหนแต่ว่าหลบเข้าไปอยู่ในบ้าน จากการสอบถามนายบีผู้ก่อเหตุ ซึ่งก็อยู่ในอาการเมาอย่างที่ว่านี้บอกว่ามีปากเสียงกับเมีย นะฮะเมียก็คือคนเจ็บนั่นแหละแล้วก็มีการทำร้ายร่างกายกันมีการต่อยกันจากนั้นนายไพศิลป์เนี่ยคนเจ็บเป็นพ่อของนายบีนะครับแล้วก็เป็นพ่อผัวนี่แหละจะไปช่วยเหลือลูกสะใภ้แต่ว่ากลับถูกลูกชายแท้ๆเนี่ยชกหน้าพ่อจนหงายหลังเลยเนี่ยพ่อได้รับบาดเจ็บ ผู้เป็นลูกสะใภ้ก็เล่าทั้งน้ำตาให้ฟังบอกว่าเธอกับนายบีผู้เป็นผัวทะเลาะกันเรื่องไร้สาระเวลาเมาก็จะเกิดอาการหึงหวงแล้วก็มีการลงไม้ลงมือกันส่วนมากเธอก็จะอยู่เฉยๆไม่เคยตอบโต้และก็เธอเป็นฝ่ายถูกกระทำตลอดอยู่มาด้วยกัน2 ปีเนี่ยโดนทำร้ายมามากกว่า10 ครั้งได้ นะครับเธอก็ไม่ได้หวังว่าจะให้นายบีเนี่ยถูกจับแต่อย่างใดเพราะว่านายบีเวลาเมาเนี่ยก็คุมตัวเองไม่ได้แต่ก็ปล่อยมันไปพอมันหายเมามันคงจะดีขึ้นเองว่าอย่างนั้นนะครับทีนี้ก็มาคิดตอนหลังบอกว่าโอ้โหเนี่ยถูกสามีทำร้ายพ่อกับแม่เธอก็ไม่เคยทำร้ายเธอแบบนี้เธออยากจะให้นายบีเนี่ยคุมตัวเองให้ได้หน่อยคุมอารมณ์ให้ได้หน่อยเธอรักนายบีก็ไม่อยากเอาเรื่องแต่นายบีไม่เคยรักเธอเลยนะฮะเอาฟังเสียงนะครับภรรยาผู้ก่อเหตุหน่อย
แต่เราคนโดนตลอด
พี่ทะเลาะกันเรื่องอะไรอะพี่
เรื่องไร้สาระ
เรื่องไร้สาระ
จริงนะเวลาที่แบบเมาแล้วจะเป็นอาการที่แบบ หึงหวง
อืม
นู่นนี่นั่นจะมีลงไม้ลงมือโดยที่แบบ เราก็อยู่ของเราเฉยๆเราไม่ได้มีปากมีเสียงเราไม่ได้ว่าเราไม่ได้ด่า
อืม
แต่เราไม่เคยโดนกระทำ
เราโดนกระทำตลอด เราอยู่กันมากี่ปีแล้วพี่
2 ปี
เราโดนตลอดนะ
ก็มากกว่า10 ครั้งได้
อืมแต่เราก็ยังรักอยู่
ก็รักเขา ไม่ได้หวังว่าจะให้เขาโดนจับ
แต่เราก็ไม่เอาเรื่องเขาหรอกคราวนี้
ใช่ไม่เอาเรื่องแต่คือรักเรารักเขาแต่
ขออยากให้คุมอารมณ์มากกว่านี้
เขาไม่ได้รักเรา เขาไม่เคยรักเราเขา รักตัวเองมากกว่า
นี่นะฮะเธอก็ระบายอารมณ์ออกมาเป็นความชอกช้ำระกำใจอยู่กับผัวเนี่ยผัวทำร้ายตลอด
ครับ อืม เออ
นะครับคิดว่าผัวไม่เคยรักเธอเลยขนาดพ่อผัวมาช่วยนะฮะลูกยังต่อยพ่อเลย
ค่ะ
หน้าหงาย
ก็ขนาด พ่อตัวเองเขายังต่อยได้อะ
ใช่
นับประสาอะไรกับเมีย
ฮะ
นี่ก็แบบโอ้โหไม่รู้จะอยู่ด้วยกันยังได้ยังไงอีกต่อไปแล้วเนี่ยนะฮะ
ครับ